วันนี้ผมมีเรื่องที่มาชวนน้องๆนะครับใช้สมองช่วยผมคิดนิดหนึ่งว่าผมสามารถที่จะยกหนังสือกองนี้ หนังสือกองนี้นะครับหนักประมาณสักสามกิโลได้ ด้วยถุงพลาสติกเพียงใบเดียวเนี่ยนะครับได้อย่างไร มีข้อแม้อย่างหนึ่งก็คือว่าห้ามใช้มือนะครับในการที่จะยกตรงนี้ขึ้น ลองไปคิดดูนะครับ คิดออกหรือยังครับ ถ้าเกิดมีใครมาเสนอผมว่าอ้าวก็ยกอย่างนี้สิอย่างนี้ผิดกติกานะครับบอกแล้วว่าห้ามใช้มือ ไหนครับคิดออกยังครับ ถ้ายังเดี๋ยวผมสาธิตให้ดูนะครับดูนะครับ คราวนี้เนี่ย ผมจะไม่ใช้มือในการที่จะยกหนังสือนี้แต่ผมจะใช้แรงดันอากาศครับโดย ผมจะ เป่าลมเข้าไปในถุงนี้ดูนะครับว่าผมสามารถที่ยกหนังสือกองนี้ขึ้นได้อย่างไร เห็นไหมครับ เมื่อผมปล่อยเป่าลมออกมันก็หล่นลงมา เรื่องของแรงดันอากาศก็มีประโยชน์นะครับเมื่อตะกี้นี้ก็เป็นการสาธิตวิธีอย่างหนึ่งนะครับในการที่จะแสดงให้เห็นว่าแรงดันอากาศเนี่ยมีความสำคัญในการที่จะยกหนังสือหรืออะไรที่มีน้ำหนักมากขึ้นได้เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเราสามารถที่จะยกวัตถุที่มีขนาดใหญ่แล้วก็มีน้ำหนักมากกว่านี้ได้หรือเปล่านะครับโดยใช้ถุงพลาสติกเพียงใบเดียวเท่านั้น ของใหญ่ที่ว่าเมื่อกี้นะครับก็คือ ม้านั่งนี้นะครับที่มีความยาวประมาณมากกว่าเมตรครึ่งนะครับแล้วก็หนักมากเลยครับประมาณสัก ยี่สิบถึงสามสิบ กิโลดูนะครับว่าเราสามารถที่จะใช้ถุงพลาสติกเพียงใบเดียวสามารถที่จะยกม้านั่งนี้ได้หรือเปล่าตามมาดูครับ เห็นไหมครับเราสามารถที่จะยกม้านั่งนี้ได้นะครับ โอ้โหมหัศจรรย์ใจจริงๆเลยนะครับแรงดันอากาศเนี่ยนำมาใช้ประโยชน์ได้เยอะทีเดียวเลยนะครับ อากาศนั้นมีแรงดันทุกทิศทุกทางเมื่อเราเป่าลมเข้าไปในถุงพลาสติกแรงดันอากาศจะทำให้ถุงพองออกและไปดันให้หนังสือหรือเก้าอี้ยกตัวขึ้นครับแสดงให้เห็นว่าอากาศมีแรงดันมากกว่าที่เราคิดนะครับ หลักการนี้นะครับเราสามารถที่จะนำไปใช้ประโยชน์ได้ในการที่จะยกวัตถุที่มีน้ำหนักมากๆนะครับตัวอย่างที่เราอาจจะเคยเห็นก็คือเวลาเกิดแผ่นดินไหวแล้วก็มีซากอาคารหล่นลงมาปิดทับทางออกนะครับเราสามารถที่จะใช้เบาะลมในการที่จะเปิดทางให้หน่วยกู้ภัยเนี่ยเข้าไปช่วยเหลือผู้คนที่ติดอยู่ภายในได้ไงล่ะครับ